สวัสดีค่ะหมอแอนนะคะเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาดูกันว่าสำหรับคนที่กำลังเฟ้นหาครีมนะคะเพื่อต้านริ้วรอยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าครีมยังไงถึงจะเหมาะในการต้านริ้วรอยก็วัยอย่างเราๆเนี่ยก็รู้กันอยู่แล้วนะคะว่าก็จะต้องมีริ้วรอยเกิดขึ้นเนาะซึ่งหมอก็มั่นใจว่าหลายๆคนเนี่ยก็จะต้องกังวลอย่างแน่นอนนะคะซึ่งริ้วรอยเนี่ยที่เราเห็นกันที่เด่นๆเลยก็จะเห็นบริเวณหน้าผากนะคะหรือว่าหางตาหรือว่าตีนกาที่ทุกคนเรียกกันเนาะโดยริ้วรอยที่เราเห็นนะคะก็จะเกิดจากกล้ามเนื้อเนี่ยมีการหดเกร็งเนาะร่วมกับการลดลงของคอลลาเจนแล้วก็อีลาสตินที่ผิวนะคะเพราะฉะนั้นก็จะหลายๆปัจจัยเนี่ยก็จะส่งผลให้เกิดริ้วรอยขึ้นมาโดยริ้วรอยที่เราเห็นกันนะคะก็จะเริ่มมีตั้งแต่อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีจนถึง สามสิบ ปีแล้วค่ะก็จะเป็นริ้วรอยเล็กๆถ้าเริ่มพีคๆเนี่ยก็จะเป็นประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีนะคะเราก็จะเริ่มเห็นริ้วรอยที่มันชัดมากขึ้นนะคะเวลาที่เราแสดงสีหน้าเนี่ยเลิกหน้าผากหรือว่ายิ้มเยอะๆอย่างเงี้ยก็จะเริ่มเห็นเป็นริ้วรอยแล้วหรือว่าอายุ ห้าสิบถึงหกสิบ เนี่ยก็จะเริ่มเห็นเป็นริ้วรอยร่องลึกที่ชัดมากขึ้นนะคะการซื้อครีมนะคะที่ เราใช้ทาหน้าเนี่ยเพื่อลดริ้วรอยหรือว่าชะลอริ้วรอยที่เกิดขึ้นหรือว่าเป็น anti aging cream เนี่ยควรจะมีสารประกอบอะไรบ้างที่จะช่วยให้เราชะลอเรื่องริ้วรอยกันมากขึ้นตัวแรกเลยก็คือวิตามิน A เนาะอย่างที่ทุกคนรู้แล้วตัวที่สองเนี่ยก็คือวิตามิน C นะคะซึ่งวิตามิน C เนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเป็นเจ้าแม่ของ antioxidant อยู่แล้วนะคะเพราะว่านอกจากจะต้านการอักเสบของผิวหนังหลังจากการเจอแดดแล้วเนี่ยเขาก็ยังเป็นตัวสำคัญนะคะที่มีผลต่อการสร้างอิลาสตินแล้วก็คอลลาเจนที่ผิวนะคะหรือแม้กระทั่งวิตามิน E เองนะคะที่ผสมอยู่ในครีมเนี่ยก็มีส่วนในการชะลอหรือว่าต้านริ้วรอยนะคะเพราะว่าเจ้าตัววิตามิน E เนี่ยก็คุณสมบัติของเขาเลยเนี่ยมีคุณสมบัติในการที่เป็นมอยเจอไรเซอร์นะคะช่วยให้ผิวมีความชุ่มชื้นก็จะลดเลือนเรื่องของริ้วรอยได้เป็นอย่างดีนะคะรวมถึงมีคุณสมบัติในการต้านการอักเสบด้วยแล้วก็ถ้าเกิดยิ่งใช้ควบคู่นะคะกับวิตามินซีเนี่ยสองตัวนี้เขาก็จะเสริมฤทธิ์กันได้เป็นอย่างดีนะคะนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องของ เอ เอช เอ หรือว่า บี เอช เอ นะคะซึ่งเป็นได้ทั้งที่เป็น Home Use เลยใช้เป็นตัวเดี่ยวๆเลยที่ความเข้มข้นต่ำๆนะคะที่ทาได้เป็นแบบ daily use เลยแบบว่าทาทุกวันนะคะหรือว่าผสมในเป็น product นะคะหรือว่าจะใช้เป็นความเข้มข้นสูงที่มีในสถานพยาบาลคลินิกทั่วไปนะคะที่เป็นตัวผลัดเซลล์ผิวทั้งสองตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยในการลดริ้วรอยนะคะเพิ่มความชุ่มชื้นให้หน้าแล้วก็ช่วยเพิ่มคอลลาเจนให้หน้าเราได้ด้วยนะคะอีกตัวก็คือตัว Hyaluronic Acid นะคะซึ่งตัว Hyaluronic Acid เนี่ยพบว่าครีมหรือว่าผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางหลากหลายชนิดเลยนะคะมีตัวนี้เนี่ยผสมอยู่เพื่อให้ความชุ่มชื้นตัว Hyaluronic Acid เนี่ยเป็นตัวที่ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นของผิวนะคะก็จะช่วยให้ผิวเราลดริ้วรอยลงได้นะคะและอีกตัวหนึ่งเลย Hyaluronic Acid เนี่ยที่ในปัจจุบันเนี่ยที่เป็นที่นิยมมากก็คือเป็นตัว เอช เอ Filler นะคะซึ่งปัจจุบันนี้ฟิลเลอร์เนี่ยมีผลิตภัณฑ์ที่ใช้ฉีดที่ผิวตื้นๆนะคะพรมทั่วหน้าเพื่อช่วยให้ผิวหนังเนี่ยได้เก็บกักความชุ่มชื้นนะคะหรือว่าเติมลงไปในร่องหรือว่าในริ้วรอยเล็กๆบนใบหน้าเนี่ยเวลาฉีดลงไปเนี่ยก็จะช่วยให้ริ้วรอยของเราเนี่ยดูตื้นขึ้นมาได้แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีงานวิจัยพบว่า เจ้าตัว เอช เอ Filler เนี่ยเวลาที่ฉีดลงไปเนี่ยนะก็สามารถช่วยเพิ่มคอลลาเจนให้ผิวได้อีกทางหนึ่งด้วยนะคะ นอกจากตัวหลักๆสำคัญนี้แล้วนะคะ ก็จะมีส่วนประกอบอื่นที่ช่วยในการชะลอริ้วรอยได้ เป็นพวกชาเขียวหรือว่ามะเขือเทศนะคะ ก็สามารถช่วยชะลอริ้วรอยได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าหมอก็ต้องบอกไว้อย่างหนึ่งนะคะ ว่าสำหรับคนที่มีริ้วรอยที่มากหรือว่าร่องลึกแล้วเนี่ยยังไงก็การแก้ริ้วรอยนะคะ ยังไงก็ต้องเป็นการฉีดโบท็อกซ์เนาะครีมหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ใช้อยู่เนี่ยจะเป็นการชะลอริ้วรอยที่จะเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าริ้วรอยเล็กๆเนี่ยให้กลับมาฟูขึ้นได้นะคะ แต่สำหรับริ้วรอยที่ค่อนข้างลึกหรือว่าเป็นริ้วรอยลึกไปแล้วเนี่ยก็ยังไงก็จำเป็นจะต้องใช้โบท็อกซ์ในการฉีดเพื่อชะลอวัยหรือว่าลดริ้วรอยของเรานะคะ ก็วันนี้นะคะก็ถือว่าได้นำเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยนะคะ มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ว่าวิธีเลือกผลิตภัณฑ์เนี่ยที่เราจะมาใช้บำรุงหน้าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสารประกอบบางตัวเนี่ยมีความสำคัญมากแล้วก็มีส่วนในการที่จะชะลอริ้วรอยของเราได้แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ต้องเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานแล้วก็ผ่านอย.นะคะ ก็หวังว่าเนี่ยคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ